ก็กราบสวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมมาอยู่ใน map เรียบนเอง เดี๋ยวผมจะโชว์เรือของผมให้ดูนะ สวยมากๆ มันสวยตรงไหนวะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปกัน โอ้โห นกก็คือร้องน่ารำคาญมากๆเลยนะ นี่เรือผมก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคน ประมาณนี้เลย นี่เรือผมยังกับไดโนเสาร์เลยนะ เราสร้างอะไรของเราวะ มันดูแปลกๆนะ เดี๋ยวเราจะซูมดูบรรยากาศประมาณนี้ อันนี้ก็คือตอนนี้ผมก็กำลังมา ตอนนี้ผมมาขี่เรือกันนะทุกคนในชีวิตจริงเลยนะ ชีวิตจริงบ้านไหน ดู โอ้โห มียานอวกาศด้วยนะทุกคน นี่มันอะไรกันครับเนี่ย โอ้โห ไม้คือผมคิดว่ามันจะพังไหมเนี่ย ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ใช้ไทเทเนียมด้วยนะทุกคน ตั้ง50นู่น 50 เหรียญนะ คือใช้แพงมาก แต่ก็ยังดีนะเงินผมเหลือเป็นหมื่นนู่น ถ้าเป็นแสนก็ยิ่งดี เป็นล้านก็ยิ่งดี เท่าไหร่ก็ได้ขอให้มันอยู่หลักหมื่น หลักแสน หลักล้าน หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสน โอเคนะ ผมก็เลือกเป็นล้านหรือแสนหรือหมื่นก็ได้แล้วแต่ เท่าที่เงินในนี้นะ ถ้าผมมี Robux ประมาณ1 ล้าน Robux ผมก็ไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไร เอาไปแจกก็ได้นะ แต่ถ้าผมมี Robux 100 ล้านก็ดีนะ ก็เติมเข้าเติมเข้าทุกครั้งเลยนะ ก็ใช้แอป Snowball บริการเติม Robux ฟรีนะทุกคน แต่ผมไม่ใช้ บอกคนอื่นแต่ไม่ใช้ มันมีด้วยเหรอแบบนี้ นี่มันอะไรกันครับเนี่ย ปึ๊บ ปิ้นไป ปิ้นขึ้นไป โอ้โห โอ้โห อยู่ดีๆดิ เฮ้ย เฮ้ย มันมีสิทธิ์ร่วงได้นะทุกคน เราไม่ควรไปกับไอ้เจ้านั่น ไอ้เจ้านั้น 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 เดี๋ยว ทำไมมันลื่นๆจังวะ ไทเทเนียมคือ โอ้ ขอร้อง ขอร้อง อย่าตาย อย่าตาย ครั้งนี้ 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 ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ ฝากไว้ก่อนเถอะ เดี๋ยวผมจะมาเอาคืนนะ